สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ นักล่ามังกรทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับกับ Taryuji เหมือนเดิมนะครับกับ Taryuji Channel วันนี้ หลังจาก Ripper มัน revamp นะครับ คือปรับ skill เรียบร้อยแล้ว ก็ดูดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ skill เรามาดู skill ที่มันปรับนะครับ หลักๆก็คือ2 skill นะครับ แต่มีผลอยู่3 skill หลักๆคือ skill ที่ปรับนะครับ อันแรกคือ Blade Runner นะครับ EX ที่เป็น EX ของ Ripper Ripper คนเดียวนั้นที่ใช้ได้นะครับ Blade Runner EX เนี่ย เวลาใช้ปุ๊บเนี่ย monster ที่โดนส่วนที่เป็น EX อะ ส่วนที่เป็นระเบิดนะครับ มันจะติด Fire Attribute Resist ลดลง 15% นะครับ คือเราจะโจมตีได้แรงขึ้นนั่นแหละ กับอีก skill หนึ่งคือ skill Werewolf Ability นะครับ skill เนี่ยมีผลอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือ skill ulti ของเรานั่นเองนะครับ ulti ของเราเวลาใช้ Shift blow Izuna Drop หรือว่า Artful Chaser เนี่ย3 skill เนี่ย cooldown มันจะลดลงเหลืออยู่ 5 วินะครับ แล้วเวลาใช้เราจะแยกร่างออกไป ใช้วิธีแยกร่างเอานะครับ กับอีกอันหนึ่งคือ Dedicate Shadow นะครับ อีก Dedicate Shadow เนี่ย เวลาเราใช้ปุ๊บ เลือดเราจะเด้งขึ้น 30 30 30 เปอร์ทันทีนะครับ กับบวกกับที่เราจะโดน damage ทางฟิสิกส์เนี่ย น้อยลง 70% นะครับ ไม่ต้องมาพูดล่ำทำไมเล่นเลยดีกว่านะ <laughs> เล่นเลยดีกว่า อย่างแรกคือ ลองฮิวก่อนแล้วกัน สมมติผมถอด 3 ชิ้นนี้ออกนะแล้วใส่ใหม่เลือดผมก็ต้อง ไม่ติดนะครับ ผลของมันคือเวลา Dedicate Shadow นะครับ พอใช้ปุ๊บเลือดเราจะเด้งขึ้น 30 เปอร์ทันที นะครับ แต่ buff ผลของ buff skill ยังอยู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราโดน Magical Attack เนี่ย เราก็จะได้เลือด ขึ้นตามเงื่อนไขของมันนะครับ มีผลอยู่ 5 วินาที นะครับ กับอีกอันหนึ่งใช่ไหม ที่มีผลที่เป็น ulti ใช่ไหม ulti ของมันชื่อว่าอะไรนะ Crippling Punisher Punish อะไรสักอย่าง ก็คือพอใช้แล้ว skill พวกนี้จะ cooldown 5 วินะครับ แล้วเวลาเราใช้เราก็จะเป็นการแยกร่างเงี้ย ประเทศดีไม่หยอก ผลของ skill ก็เหมือนเดิมนะครับ ของ ulti มีผลแค่เท่าไหร่นะ10 วิใช่ไหม พูดง่ายคือเราจะสามารถใช้ e skill พวกนั้นเนี่ย ได้อยู่ประมาณ skill ละ2รอบ เว้นแต่ว่าจะมี BT นะครับ ถ้ามี BT ก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ ก็อาจจะ ได้จำนวนครั้งที่เพิ่มขึ้นไปอีก อะไรประมาณนั้นฮิว ก็ดีนะ ผมลองใช้แล้วมันก็แบบ ช่วย กู้วิกฤตของ Ripper ขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง ไม่เชิงระดับหนึ่ง ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย แล้วทำไมลากเอามาใส่ไม่ได้ ผมได้แล้วนะ skill cooldown มั้ง ก็คงประมาณนี้นะครับ ถามว่า ulti Ripper ดีขึ้นมาไหมก็ พอสมควร จากปกติที่มันฟันอย่างเดียวอะ ก็เป็นเราก็ปล่อย skill จากไกลๆ แต่ ข้อเสียของมันคือนะครับ อย่าง Artful Chaser เนี่ยผมใช้เพจ Action Speed ใช่ไหม แต่ผลของที่ได้จากไอเนี่ยที่ได้จาก ulti เนี่ย มันจะเป็น skill ปกติที่ไม่ได้ใส่ Action Speed นั่นหมายความว่ามันจะตีช้านะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับช้ามาก เอาใหม่เอาใหม่ชอบชอบ Shadow นะครับ อีก 13 วิเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะ ส่วน Blade Runner เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ลำดับการใช้ skill ของ Ripper ก็จะเปลี่ยนไป จากปกติเนี่ยผมใช้เพาอย่างเดียวแล้วผมก็ตีเลย แต่คราวนี้กลับกลายเป็นว่าผมใช้เพาเสร็จ ผมต้องมาใช้ Blade Runner ต่อไอ้ Blade Runner ต่อ แล้วค่อยตีกัน ค่อยตีกันไปก็ว่าก็ แล้วแต่เนี่ยต้องใช้อย่างนี้ก่อน แล้วเสร็จแล้ว เนี่ย คือมันจะเป็น skill ที่ไม่ได้ติด Action Speed นะฮะ เห็นไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ โดยรวมแล้วผมว่ามันก็ดีอ่ะดีกว่าปกตินะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ